ขอเชิญทุกคนได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านพลากรบุญประโค ดิฉันนางวงเดือนเกษมทรัพย์เกศสุภะ เลขานุการมูลนิธิสตรีศึกษาร้อยเอ็ด ในนามคณะกรรมการมูลนิธิสตรีศึกษาร้อยเอ็ด ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติเป็นมามาเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิสตรีศึกษาร้อยเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นที่ทราบกันดีในวงการศึกษาของจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วว่า มูลนิธิสตรีศึกษาร้อยเอ็ด ได้ให้การสนับสนุนนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่มีผลการเรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยจัดให้ตั้งทุนรายปี โดยจัดให้ทั้งทุนรายปีและทุนต่อเนื่อง จนทำให้นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษา ได้รับโอกาสอันดีในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และมีโอกาสสร้างความสำเร็จตามกำลังความสามารถของแต่ละคน ทำให้มูลนิธิสตรีศึกษาร้อยเอ็ด เป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวางในวงการศึกษาของจังหวัดร้อยเอ็ด
สองโรงเรียนสตรีศึกษา กราบเรียนเชิญท่านรองสุวพงษ์คามวันค่ะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนสตรีศึกษาค่ะ ลำดับที่เจ็ดโรงเรียนจังหารถิตวิทยาประชาสรรค์ค่ะ ลำดับที่แปดโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมค่ะ กราบเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการประเสริฐปานีนิตค่ะให้เกียรติรับมอบแทนโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมค่ะ
หนองตะไก้หนองตุอำเภอเมืองร้อยเอ็ด ลำดับที่สองเด็กหญิงสิริกัญญามาสิปาโรงเรียนบ้านโนนแท่นอำเภอเมืองร้อยเอ็ด ลำดับที่สามเด็กหญิงออนปรียาคำเกิด โรงเรียนบ้านเหล่ายูง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน ลำดับที่สี่ เด็กชายธนากรศรีแสงโรงเรียนบ้านหนองช้างอำเภอธวัชบุรี เด็กหญิงไพลินนาธงชัยโรงเรียนบ้านตาอุด อำเภอธวัชบุรี เด็กหญิงออนจิราบุญเรืองโรงเรียนบ้านหนองเข็งจังหาร เด็กหญิงนฤมลตุมพิทักษ์โรงเรียนบ้านธาตุประทับอำเภอเชียงขวัญ เด็กหญิงกาญจนาบุ้งทอง โรงเรียนบ้านหนองตาไก้หนองตุอำเภอเมืองร้อยเอ็ด เด็กหญิงบุษกรเทินไพรโรงเรียนบ้านโนนแท่นอำเภอเมืองร้อยเอ็ด และเด็กหญิงพิมลดา กุมภวงศ์โรงเรียนบ้านเหล่ายูงจตุรพักตร์พิมานทั้งสิบท่านเรียนเชิญค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ขอให้นักเรียนนะคะเมื่อรับทุนแล้วนะคะก็หันหน้ามาทางด้านหน้าเวทีเพื่อที่จะบันทึกภาพพร้อมๆกันนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆทั้งสิบท่านด้วยนะคะ โรงเรียนบ้านตาอุดอำเภอธวัชบุรี เด็กชายจักรชัยยุคลัง โรงเรียนบ้านเหล่างิ้วอำเภอจังหาร เด็กหญิงสิริมาศภักดีสมุทรโรงเรียนบ้านกล้วยวิทยาอำเภอศรีสมเด็จ เด็กหญิงอภิรักษ์อารีเอื้อโรงเรียนบ้านหมูมนอำเภอเชียงขวัญโยธาสิริโรงเรียนหนองหินใหญ่วิทยาอำเภอเมืองสวง เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้รับทุนณขณะนี้ กราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีก่อนมานั่งแล้วก็หันหน้ามาทางด้านหน้าเวที
ขอกราบขอบพระคุณ ท่าน ธนีปัทมสิริ คุณวงเดือนเกษมทรัพย์เกศสุภะท่านผู้อำนวยการกำพลพื้นแสนคุณพ่อวีระวุฒิค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการมอบทุนให้กับนักเรียนทองโรงเรียนชุมชนบ้านหนองแคนปทุมรัฐลำดับที่แปดเด็กชายธนาวัฒน์โรงเรียน ปุชโรโรงเรียนบ้านสระแก้วเจริญศิลป์พนมไพรลำดับที่เก้าเด็กหญิงกฤษณพรหอมหวนโรงเรียนโพนเป๋าพิทยาคมสุวรรณภูมิและเด็กชายอดิศักดิ์ผาลีโรงเรียนบ้านหนองแล้งอำเภอสุวรรณภูมิขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้มอบทุน กราบขอบพระคุณท่านเสร็จแล้วก็หันหน้ามาทางด้านหน้าเวทีบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกนะลูก แขมอำเภออาจสามารถ เด็กหญิงสิริพิชาพันธ์ตะนวันโรงเรียนบ้านหนองจานอำเภอหนองฮี เด็กหญิงณริวรรณคำพรหมโรงเรียนบ้านสว่างโพนทราย เด็กชายธนวัฒน์โพสีดาโรงเรียนหนองขามวิทยาอาจสามารถ เด็กชายภัคพลสัตย้ำโรงเรียนบ้านเด่นราชอำเภอหนองฮี เด็กชายเจษฎาใจคงโรงเรียนบัวดุงมันวิทยาโพนทอง เด็กหญิงอธิตยาภกาผลโรงเรียนชุมชนเชียงใหม่พัฒนาโพนไทรและเด็กหญิงสิริพรชัยปัฏฐาโรงเรียนหนองพอกพัฒนาประชานุสรณ์อำเภอหนองพอกขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้มอบทุน อาหารหน้ามาทางด้านหน้าเวทีค่ะลูก มอบแล้ว เกษตรวิสัย ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้มอบทุนนะคะ
ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการสุวัฒน์ อุทัมภา กราบขอบคุณว่าที่ร้อยตรีดรสมโชคเฉตรการกราบขอบพระคุณคุณจรูญศรีจงรุ่งเรืองคุณพระอบทองหนังสิงห์ท่านอาจารย์อรุณอัคนิมาศคุณพูนศรีจิรายศคุณจารุวรรณเกษมทรัพย์ คุณจำเนียรสารโภคและขอกราบขอบคุณคุณอุดมศรีอุทัยรัตนกิจค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ในระหว่างที่จัดเตรียมนะคะคุณครูขอประกาศรายนามของท่านที่บริจาคเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะก็ได้แก่คุณจำเนียรสารโภคค่ะ
โรงเรียนสตรีศึกษา เด็กหญิงชุติมาพรศรีจันลาโรงเรียนสตรีศึกษา เด็กหญิงมยุรฉัตรเทศสิงห์โรงเรียนสตรีศึกษา และเด็กหญิงสุภาวดีอัปปมไหโรงเรียนสตรีศึกษา เรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านได้มอบทุนนะคะ ท่าโพโรงเรียนสตรีศึกษา นางสาวมุกดาพรโคสิงห์โรงเรียนสตรีศึกษา นางสาวอภิญญาชัยศรีริน โรงเรียนสตรีศึกษา นางสาวกุลธิดาเกษมสุขโรงเรียนสตรีศึกษา และนางสาวสุธิดาฤทธิ์ล้ำเลิศโรงเรียนสตรีศึกษา กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้มอบทุนเงินล้านนี้ค่ะ
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะในคณะกรรมการในชุดที่สี่ค่ะซึ่งขอกราบขอบพระคุณคุณจารุวรรณเกษมทรัพย์ค่ะคุณรัตนันท์หานประสิทธิคำคุณบังออนอนุแสงนะคะคุณนันทพรทรัพย์สิริท่านอาจารย์สุพรรณีภา
ศึกษา เด็กหญิงอรุโนชาปาคาโรงเรียนสตรีศึกษาสอง นางสาวดวงตะวันชื่นชมโรงเรียนสตรีศึกษาสอง นางสาวพิรมพรชัยทิพย์โรงเรียนสตรีศึกษาสอง นางสาวกาญจนาแก้วอามาตย์โรงเรียนสตรีศึกษาสอง และนางสาวอาภากรศรีละบุตรโรงเรียนสตรีศึกษาสอง ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านได้มอบทุนให้กับนักเรียนผู้ที่ มีผลการเรียนดีตามลำดับที่เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ปวสปีหนึ่งวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดสาขาวิชาเครื่องทำความเย็นค่ะ นางสาวพันนภา บุญศิลป์ นักศึกษาชั้นปีที่สาม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป เงินทุน หกพัน บาทค่ะ อันนี้เป็นทุนต่อเนื่องนะคะ และคนสุดท้ายค่ะ นางสาวกมลลักษณ์ บุตรสาลี นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
สำหรับนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาทุกทุกคนนะครับ ถือว่า น้องๆโชคดีนะครับ ที่มีผู้ใหญ่ใจดี ได้กรุณามอบทุนให้พวกเรา เป็นการต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว ก็ขอให้ตระหนักแล้วก็ใช้ทุนนั้น อย่างมีคุณค่านะครับ ขอให้ ตั้งอกตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับ ให้มากที่สุดเพื่อจะได้เป็นกำลังสำคัญของชาติ นอกจากเรียนดีแล้ว ต้องมีความประพฤติดีด้วย เพื่อจะเป็นแบบเป็นอย่างที่ดีให้กับ เยาวชนรุ่นหลังๆ แล้วก็ ที่คนทุกคนที่เขาจับตาดูอยู่นะครับ เพราะว่า ทุนของท่านนั้นเกิดจากใจของผู้ใหญ่ใจดี ที่มีจิตศรัทธานะครับ ผมก็ฝากไว้ว่า เป็นการตอบแทนผู้มีพระคุณเหล่านี้ก็คือต้องเรียนหนังสือให้เก่งๆ แล้วก็พัฒนาตนเองเพื่อจะเป็นคนดีต่อไปนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอ อำนาจพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรด ดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆ ตลอดจนครอบครัว แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนจงประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับ ก็ขอให้ ใฝ่ขยัน ประหยัดมีวินัย ใฝ่เรียนรู้มีคุณธรรม ไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด เป็นคนดีของสังคม และของประเทศชาติเพื่อพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าต่อไป ขอขอบคุณครับ
ปีสีแห่งวัน เราตื่นตรันจึงใจในสอสอง ท่านมากมีน้ำใจ ให้มากพอ นักเรียนก็ ระลึกสำนึกใน มูลนิธิสตรีศึกษาร้อยเอ็ด เปรียบดังเพชรเลอค่าผ้าอบอุ่น หลายปีที่ท่านทั้งหลาย มาให้ทุน เกื้อการุณอย่างดีมิเปลี่ยนไป นักเรียนได้เราเรียนเพียรศึกษ มีวิชาความรู้ดูสดใส เพราะเงินทุนที่ท่าน มอบด้วยใจ ซึ้งสวงในศิษย์อยู่รู้ค่าคุณ เปรียบดังสายธารไหลไม่สิ้นสุด น้ำใจดุจธาราพาอบอุ่น พลเอี้ยมผู้ประพันธ์ เด็กหญิงสุวัชชาวงจันทร์ผู้อ่าน
ในลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านเลขานุการมูลนิธิสตรีศึกษาค่ะคุณ
ขอกราบขอบพระคุณ มูลนิธิสตรีศึกษาร้อยเอ็ดขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการ ช่วยให้มูลนิธิดำเนินการช่วยให้มูลนิธิ สามารถแจกทุนให้แก่ลูกหลานชาวจังหวัดร้อยเอ็ดตลอดปีสามปีที่ผมมาอยู่ที่นี่ มูลนิธิสตรีศึกษาก็ก็ได้มาแจกทุนตลอดตลอดสามปีที่ผ่านมา ในโอกาสต่อไปในปีต่อๆไปเราก็หวังว่า ทางมูลนิธิและก็ท่าน ผู้มีผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน คงจะให้ความอุปถัมภ์ ลูกหลานชาวร้อยเอ็ดเราเช่นนี้ตลอดไป ผมขอกราบขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ต่อไปก็จะมีอีกหลายปีนะคะ ทุนการศึกษาสตรี จากนั้น ในเงื่อนไขของทุนนะคะผู้ป่วย โดยเฉพาะพวกมปลาย